รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม
เย้ เย้ ไอ้ยา ขาวจัวหน้าเจี๊ยะ
ฮะดูอะไรกันน่ะ
ไม่ได้ดูเรื่องกันแล้วกัน
อ๋อไหนมาดูบ้าง
เอาเอาเฮ้ย
ไม่เห็นจะสวยเลย ก็แค่พวกชะนี
ผู้หญิงบ้าอะไรชื่อชะนี
ไม่ใช่นี่มันพูดเปรียบเทียบผู้หญิงก็ไม่ชื่อชะนีแต่ก็เปรียบเหมือนชะนีเคยกินทุเรียนไหม
ทุเรียนอะไร
ชะนีก้านยาว
ไม่มีก้านยาวก็ก้านยาวชะนีก็ชะนี
เอาก็เปรียบผู้หญิงคนนี้เห็นไหมขาวสวยเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนทุเรียนชะนีไงไอ้ที่ขาวสวย
อืม
อวบผู้ใหญ่
ขาวอวบภูใหญ่มีกิ่งฉุงฉุง
โอ้ย มันใช่อย่างนั้นที่ไหนเล่าชะนีเนี่ยเขาหมายถึงแบบผู้หญิงที่แบบชอบยั่วยวนผู้ชายแต่งตัวแรงๆเซ็กซี่เซ็กซี่หรือเหมือนชะนีที่มันร้องหาผัว ผัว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 เนี่ยเขาเรียกชะนี
อ๋อแล้วอย่างลูกสาวอ้ว
อุลังอุตัง
เอ้ยลูกสาวอ้วไปไหนเหมืองลิงลิงมาเหมืองมังอี
เสีย
เสียล้อเล่งนะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต สบู่เบเนต ซี แอนด์ อี
เอ้ย เอ้ยจะขอกล่าวเล่าเรื่องเมืองโบราณ ตามตำนานมีอยู่คู่ไพรสาร พ่อแม่เล่าสู่กัน ในไพรวันมีเมืองเรื่อง บุรีชื่อ ไพรพนานครสอดกลางป่า หมอกบังตาปกปิดราพูด ผี อัศจรรย์ชาวนคร ล้วนสตรี ประทุม ทวีพระแม่เจ้า คอย ประคอง ไม่เคยล้ำหมอกออกนอกวัง จนกระทั่ง ลูกสาวยี่สิบสองเป็นเลิกงาม ยามดีตามคันลอง ต้องดื่มน้ำทานทองเพื่อตั้ง คลัน
เออเอย โม เอยออกน้อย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  มา น้อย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 ที่ฮะน้อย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 น้ำน้อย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 เออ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  ตกเง อุ้ย รำเจียกเนี่ยดูสิเนี่ย อายุมากป่านนี้แล้วยังเป็นแนวหน้าคอยเคลียร์พื้นที่ว่ามีภัยอันตรายไหมให้กับพระแม่เจ้า จะใช้คนสาวคนแซ่ก็ไม่ได้ไอเราก็อายุเยอะร่างกายก็ไม่เหมือนดังเหมือนเดิม หมู่นี้ไม่รู้เป็นยังไงสายตุ้งสายตาไม่ค่อยดี เวลาหันไปทางซ้ายทีไรมองไม่เห็นทางขวาสักที มองไปข้างหน้าก็ไม่เห็นข้างหลัง เวลานั่งก็ยืนไม่ได้ ทุกวันเนี่ยยอมรับสภาพตัวเองเลยว่าหายใจเข้ากับหายใจออกเนี่ยพร้อมกันไม่ได้ ไม่รู้จะอยู่อีกสักกี่วัน มีไหมเนี่ย กลัวเหลือเกินผู้ชายเนี่ยกลัวเหลือเกินเมืองเราบ้านเราเนี่ย ต้องไม่มีผู้ชายเลย วันนี้ทางปลอดโปร่งโล่งสะดวก พระแม่เจ้า ออกมาได้แล้วเพคะ ปลอดภัยแล้วพระแม่เจ้าเร็ว
พอฮะ โอ้ยนี่แกไปอดอยากลำมาจากไหนแล้ว โอ้โห
มันต้องตรวจให้ละเอียด
เก็บไว้ลำงานแกเหอะ
โอ้ยจะมีงานอะไรเล็กเพคะ
นี่ ว่าแต่ว่า ทางสะดวกใช่ไหม
ทางสะดวกปลอดโปร่ง
และพวกศัตรูล่ะ
ไม่มี
ศัตรูไม่มีใช่ไหม
ใช่
และไอ้พวกผีร้ายล่ะ
ไม่มี
ศัตรูผีร้ายก็ไม่มี
เพคะ
โล่งอกไปทีพวกเรา ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็
อะไรอะไร
ไม่มีผีร้ายได้ไง
อะไรไหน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 
ผีร้ายอ่ะ
เย้
โอ้ยจะตกใจกันทำไม
โอ้
มีแม่หมอเองแม่หมอพเยียไง
ข้าตกใจข้ากลัวว่าเอ้ยไหนบอกว่าไม่มีศัตรูแล้วก็ผีร้ายไงไม่ได้ไม่ได้เพราะข้านี่นะเป็นกังวลเวลาพวกข้าเนี่ยพาพวกเจ้าเนี่ยนะออกมานอกพระนครทีไรข้าก็กลัวแล้วก็ระแวงไปหมดเพราะว่านานๆพวกเราเนี่ยจะได้ออกมาข้างนอกพระนครกันสักที
เพคะ
เอ
โอ
อ้
พระแม่เพคะแล้วทำไมต้องหลบหลบซ่อนซ่อนแอบอะไรกลัวทำไมเหรอเพคะ
ทำไมจะไม่กลัวล่ะเจ้าอย่าลืมนะว่าพวกเราเนี่ยในเมืองเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นอิสตรีทั้งนั้น
ใช่เพคะ
สิ่งที่พวกเราต้องกลัวคือไอ้พวกผู้ชาย เข้าใจไหมเราอย่าได้เจอเลยนะไอ้พวกผู้ชายพวกนี้เราเจอเจอมันไม่ได้ ข้าจะถือว่าพวกผู้ชายเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับพวกเรา เจ้าชบาทอง และก็เจ้าบาน
เพราะ บานบุรีเพคะบานบุรี
ข้าจำชื่อได้แต่ไอ้คนนั้นน่ะ แกสองคนเนี่ยคงจะออกมาข้างนอกเป็นครั้งแรกละสิใช่ไหมล่ะ
เพคะ
นี่นะข้าจะบอกให้นะว่าเจ้านี่นะต้องห่างจากไอ้พวกผู้ชายเพราะไอ้พวกนี้ถือว่าเป็นอันตรายไอ้พวกผู้ชายเนี่ยนะข้าจะถือว่ามันเป็นพวกการาดินเนอร์
โอ้ย การากินี
ใช่ไอ้พวกผู้ชายเนี่ยเราต้องถือว่ามันเป็นพวกการากินีอย่าได้ไปเจอเจอมันเข้าใจไหม
เพคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะพวกเจ้าต้องจำเอาไว้ว่าถ้าเราออกมาข้างนอกเนี่ยอย่าให้พวกผู้ชายเนี่ยมาเจอเจอเราเป็นอันขาด
ใช่
ไม่อย่างนั้นแล้ว พวกเราและเมืองของเราจะมีอันเป็นไปตามคำทำนาย
อืม
โอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ได้ยินไหม เงียบๆ เฮ้ยหลบนะหลบนะ เอาละ ไม่มีอะไรพวกเราไม่มีอะไร ลุกลุกได้ลุกได้ลุกลุกได้
โอ้จะให้ลุกยังไงอะหม่อมแม่ลุกก่อนที่ไปคะ
อ่ะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตกอกตกใจหมดเลย
ลุกไหวไหมลุกไหวไหม
ไหวสิโอ้ยก็ไม่ไหวมาโทอะไรเพคะผู้ชายเหรอเพคะ
ไหวไหม เปล่าเมื่อกี้ซ้อม
อ๋อ ไม่มีอะไรมา
ไม่มีอะไรซ้อมไว้เผื่อเจอผู้ชายไงเราจะได้หลบทัน
เมื่อกี้ ซ้อมให้หมอบกลัวจะผู้ชายโอ้
ใช่
ตกอกตกใจหมดเลยหม่อมแม่อะ
ก็ซ้อมไว้สิ
แม่เจ้า
ฮะถ้าเกิดเราเจอเจอผู้ชายอย่างนี้ไงเราจะได้หลบมันเราไม่อยากให้พวกมันเนี่ยเห็นตัวพวกเราเข้าใจหรือเปล่า
ขอบคุณเพคะดีแล้ว
เออมันก็ ใช่เข้าใจไหมเห็นเราไม่ได้เห็นเราไม่ได้
อืมอืม อืม อันตรายมาก
เฮ้ยรับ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 
เดี๋ยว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  อย่าบอกนะว่าซ้อม
ฮะไม่ได้ซ้อมอันนี้ของจริงรับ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 
วัน ไปยังไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปยังผมแม่
เออ
อุ้ยระวังตัวยากผู้ชายไปแล้วเหรอ
ตั๊กแตน
เมื่อกี้ไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ใช่
ไปตั๊กแตน
ตั๊กแตน
โอ้ย
อะไรล่ะ
นึกว่าผู้ชายตั๊กแตนไปกลัวมันทำไมไปคะ
แต่มันเป็นตั๊กแตนตัวผู้ไว้
ตัวผู้ก็ไม่ได้
ไม่ได้สิ่งที่พวกเราห้ามเจอเจอนอกจากมนุษย์ผู้ชายแล้วสัตว์อะไรที่เป็นผู้ชายแล้วก็เจอเจอไม่ได้เข้าใจไหม นี่นะพวกเจ้านะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปที่พระนครแล้วนะสัตว์ทุกชนิดที่เป็นตัวผู้แกเอาออกจากเมืองเราไปให้หมดเข้าใจไหม
โอ้
เพคะ
ตายแล้วให้สัตว์ตัวผู้ออกไปจากเมืองหมดเลย
ใช่
แล้วยังมดยังมอดยังปลวกเนี่ยจับหงายท้องจะมองรู้ไหมตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
แกจะกลัวอะไรล่ะ
ฮะ
แกไม่รู้ใช่ไหม
จ้า
นี่ไงเรามีพรรคพวกเขาอยู่นี่ ให้เขาดูเขาดูพรรคพวกเขาเองเป็น
อ๋อ ต้องให้พญาปลวกดู
ถูกต้อง
ศพแม่หมอแม่
แม่
แม่
หมอ
หมอ
หมอเพคะ
เพคะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพร ผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง
เออ
ผู้ชายต้องระวัง
ว่าแต่ว่าพวกผู้ชายนี่มันมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงเพคะ
ใช่
ใช่เพคะเป็นยังไงเพคะ
อืม
บอกแม่บอกแม่ ไม่รู้จักไม่รู้จัก ว้าย จะพูดอะไรก็พูด
ข้าละสงสารเจ้าเหลือเกินผู้ชายเนี่ยนะมันก็หน้าตาเออหน้าตายังไงวะ
เอ๊ะ
โอ้โห
อ้าว
โอ้แม่
สรุปแล้วไม่รู้ว่าหน้าตายังไง
ไม่รู้
โอ้
นี่แม่หมอบอกพวกมันหน่อยสิว่าผู้ชายเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ลักษณะผู้ชายนะผู้ชายมันก็เป็นมีหูมีตามีจมูกมีปากและมีไอ้นั่นน้อยหนึ่ง
อ๋ออะไรอะไรไปคะ
อะไรน้อยหนึ่ง
สะดือ
โอ
อ๋อมันจะมีสะดือน้อยหนึ่ง
้ โหระวังนะเธอถ้าเห็นผู้ชายนะอย่าเข้าใกล้สะดือมันนะน่ากลัว
สะดือน่ากลัวฉันกลัวสะดือนี่จำไว้นะอย่าเจอผู้ชายอย่าไปเข้าใกล้สะดือสะดือน่ากลัว
ใช่เจ้าเนี่ยนะอย่าได้ไปเห็นเป็นอาหารเลยนะสะดือผู้ชายเนี่ยเพราะสะดือเนี่ยนะมันเป็นจุดสะเดาถ้าใครได้เห็นก็จะเสดิร์ดดง
อือฮึ หม่อมแม่ไม่เคยเจอผู้ชายมาก่อนหม่อมฉันเนี่ยรู้มาจากนิมิต
โอ้
ผู้ชายมันก็คล้ายๆกับเรานี่แหละแต่ว่ามันไม่มีผม ไม่มีนมแต่มีไอ้นั่น
อะไร อะไรเนี่ยอะไร
มีพลังที่มากกว่าเรา
เออ
พลังพลัง
พละพละกำลังพละกำลังน่ากลัวพละกำลังมันน่ากลัวอย่ามาไว้พละกำลังมันน่ากลัว
พละกำลังอะไม่น่ากลัวแต่แกน่ากลัว
และที่สำคัญผู้ชายพวกนี้มันร้ายกาจอย่างแบบนับไม่ถ้วน แต่ว่า หม่อมฉันคิดว่าหม่อมแม่อย่ามาเสียเวลาดีกว่าเรามาทำพิธีดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อต้องการให้เราตั้งท้องตั้งครรภ์ดีกว่า
ใช่เพราะผู้หญิงเมืองเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาผู้ผู้ชายหรอกใช่ไหม เราก็แค่มาทำพิธีขอจากน้ำตกศักดิ์สิทธิ์ของเรา
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะเราก็อย่าได้เสียเวลาเลยดีกว่าแม่หมอเดี๋ยวเราทำพิธีดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์เราพวกเราผู้หญิงในเมืองก็จะได้ตั้งท้องสมปรารถนา
จ้ะ
ดีมากเดี๋ยวเตรียมทำ
มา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  โอ้ อะไรเพคะอะไร
ลูกข้าสุวรรณมาลีสุวรรณมาลีลูกข้า
โอ้โหตกอกตกใจ
อะไรกัน
นึกว่าอะไรมาพระโทสุวรรณมาลีงั้นหม่อมฉันจะไปตามเอง
โอ้ยจะเสียเวลาหลายชั่วโมงเพคะพอจะถึงเวลานั้นเลิกงามยามดีมันก็จะไม่ทันนะสิเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราทำพิธีดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ขอลูกไปก่อนส่วน ธิดาสุวรรณมาลี
อ๋อ
รอให้เลิกงามยามดีวนกลับมาอีกครั้ง
อ๋อ
ค่อยมาทำทีหลังก็ได้
อ๋อมันจะมีเลิกอีกทีใช่ไหม
มี
ว่าแต่ว่าไอ้เลิกงามยามดีที่มันจะวนมาอีกครั้งเนี่ยเมื่อไหร่มันจะมาถึงล่ะ
ประมาณเดือนนึงก็มีเลิกดีไหมคะ
อ๋ออีกแค่เดือนเดียวงั้นเรา
โอ้เดือน
เดือนเดียว
ทำของพวกเราไปก่อนเนาะ
ทำพิธี
ใช่
ดีเลยอ่ะ
ไปก่อน
งั้น
อ่ะอ่ะ
งั้นเชิญพระแม่เจ้าเออ
แต่แต่ประประเพณีของเมืองเราเนี่ย
ประทับ อ่ะ
จะดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องมีการบวงสรวง
อ่ะ
ร่ายรำเพื่อ
เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคลบวงสรวงกับเทพพยดาฟ้าดิน
ดีมากดีมาก
เชิญบวงสรวงขอลูกขอพรศักดิ์สิทธิ์จากน้ำตก เริ่มจ้า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอและวันนี้แค่แด เป็นยา
อะไร
อะไรอะไร
เดี๋ยว
อ้าวทำไม
เพคะ
ไม่มีใครคิดจะขัดบ้างเลยเหรอเนี่ย
อ้าวทำไมคะ
อ้าว
ก็นึกว่าอยากจะเต้น
กู กูเหนื่อยแล้ว
แต่ พูดเลยนะ
เออพูดว่าก็มึงว่ากูเหนื่อยเพคะ
เน่ฉันเป็นพระแม่ราชเทวีนะจะมาพูดมึงกูฉันได้ยังไง
โอ้โอ้ขอโทษจ้าขอโทษจ้า
ฮะ
ไป
เอาอย่างนี้นะแม่หมอเนี่ยแม่เฒ่าเนี่ยนะเขาแก่แล้วเอาสาวๆมาลำดีกว่า
ใช่
ญาณโทรศัพท์เข้า
อะไรอ่ะ
เสร็จพิธีแล้วเรามาดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ขอลูกกันได้เลย
นี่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 นะมาดื่มน้ำนี่นี่นี่เดี๋ยวโอ้โหอึ๊บ
อ่ะอ่ะ
อ๋อ
อ้าว
แล้วเราดื่มน้ำเยอะแค่ไหนเหรอเปกัสถึงจะได้ท้อง
อ๋อก็ดื่มแค่ขันเดียวนี่แหละ
ขันก็อ้า
เฮ้ย
โอ้โหขันใหญ่ขนาดนี้ท้องฉันไม่แตกตายเหรอเปคะ
ไม่ต้องตกใจนี่
โอ้ขันเล็ก
เขาไม่ได้ให้ดื่มหมดขันใหญ่เออเอาเอาไปดื่มเออ
จ้าเดี๋ยวอ้า อ๋อไม่ไม่ใช่ขันนั้นเหรอเปคะ
เอาเอาขันนี้ขันนี้
ขันเล็กแล้วก็เด็กหนูเอ้ยอย่าลืมนะก่อนดื่มนี่อธิษฐานด้วยขอลูก
ทำอะไรเพคะ
โอ้ทำปากมันน่าเล่นไง
<laughs> เออ้
โอ ยแม่
อ่า เอาไป
อธิษฐาน
โอ้ย
นะ
เอ๊ะ โอ้ยนี่เป็นอะไรอ่ะดูหน้าตาสวยจำปากแบบเนี้ยไม่น่ารักเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อธิษฐานหน่อย
เออ เออมา
เฮ้ย โอ้ยแกจะดื่มทำไม
ฮะ
แม่หมอนะไม่ต้อง
อ๋อเราไม่ต้องเลยเหรอ
จ้าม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 าเก็บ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 อ๋อเสร็จแล้วไหมคะ
นี่พวกเจ้าดื่มกันหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วไหมคะ
อธิษฐานกันแล้วใช่ไหม
เพคะ
ดีแล้วนะงั้นเรากลับพระนครกันดีกว่านะไปเตรียมตั้งครรภ์มีลูกกัน
เชิญจ้ะเฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะไรไหมคะ
ดอกไม้ดอกไม้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายดอกดอกไม้มีพิษเหรอไหมคะ
ดอกไม้สวยสวย
โอ้
อ้าว
อุ้ยดอกไม้สวย
สวยมากเลย
<laughs> น่ารัก
ใช่
เห็นแล้วกรี๊ด
กรี๊ดเลย
โอ้โห เดี๋ยวแล้วนี่นี่นี่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวทำ
พระแม่พระแม่ตายแล้ว
อะไรเนี่ย อะไร
อะไรอะไร
พระแม่ตายแล้ว
แกว่าอะไรนะ
พระแม่ตายแล้ว
อุ้ยใครทำอะไรท่านแม่ตาย
ไม่ใช่หรอก
เฮ้ยเฮ้ยช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
แกเนี่ย ช่วยกันดู
นี่
ไปไป
ท่าทางน่าจะตายมาแล้วนานแล้วไหมคะทำไมอ่ะเขียวเชียว
ทำไมเหรอ เอา
เออโอ้โห
ต้องต้องเอากลับต้องเอากลับไปรักษา
เอาทำไมอ่ะ
เอ้ยทิ้งไว้ไม่ได้หรอก
เพราะอะไร
เดี๋ยวชาวบ้านจะหาว่าพวกเราเนี่ยฟันทิ้ง
เอาพ่อแม่ไปพ่อแม่ไป
ไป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  ทีหลังอยากให้ทำให้หม่อมฉันฟันอีกนะเพคะ